وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
บรรยากาศความคึกคักของงานมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปีนี้จังหวัดยะลาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเปิดบ้านต้อนรับตาดีกา จากจังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส จังหวัดสงขลา และจังหวัดสตูล พร้อมด้วยสีสันขบวนพาเหรดวัฒนธรรมชุดมาลายูท้องถิ่นสุดยิ่งใหญ่ นำเสนออัตลักษณ์วิถีมาลายูอย่างสวยงาม ให้ประชาชนได้ชมมนต์เสน่ห์กลิ่นอายมาลายูชายแดนใต้
ภาพกิจกรรมนะบางท่านอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะกิจกรรมกีฬาอะไรของตาดีกา ก็เป็นศูนย์ศึกษาอิสลามประจำมัสยิดก็เรียนทางด้านศาสนาภาษาตามแนวทางของศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของประชาชนที่นี่ แต่ละปีเนี่ยก็จะมีจัดกิจกรรมเปิดพื้นที่กลาง ให้เยาวชนเหล่านี้ได้มีโอกาสพัฒนาทักษะต่างๆ นอกเหนือจากเรียนอยู่ที่ตาดีกาโรงเรียนตัวเอง เราเห็นการสื่อสารถึงเรื่องของกระบวนพาเหรดซึ่งเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่ามากๆ เราเห็นการแต่งกาย เราเห็นภาษา ภาษาไทย ภาษามลายู เราเห็นธงชาติไทย เราเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างของความเป็นพหุวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นโดยรวมนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นำไปสู่การพัฒนาเด็กเยาวชน ให้เป็นคนที่ดี มีคุณธรรมตามหลักศาสนาให้ถูกต้องเป็นอัตลักษณ์ของประชาชน มลายูที่นี่ ซึ่งเราถือว่าเป็นต้นทุนของการอยู่ร่วมกันส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก
มหกรรมตาดีกาสัมพันธ์ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ หมุนเวียนเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพ ในปีนี้ อบจ.ยะลาเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวยะลาที่ได้รับโอกาสสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมถึงยกระดับพัฒนาด้านการศึกษาตามวิถีการศึกษาชายแดนใต้ ที่นอกจากจะมีระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว ยังมีระบบการศึกษาภาคศาสนาที่เรียกว่าตาดีกาหรือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด
วัตถุประสงค์ของการจัดงานพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในโรงเรียนตาดิกา วันนี้เราในฐานะเจ้าภาพรู้สึกเป็นเกียรติและก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ทุกจังหวัดให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาเด็กและก็ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งครับ ปีที่ผ่านมาเราก็มีหลายๆกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตาดิกาสัมพันธ์ระดับจังหวัดตาดิกาสัมพันธ์ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้การสนับสนุนขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนหรือในส่วนของศาสนาพุทธเรื่องของศาสนาอิสลามมีการอบรมพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอนตาดิการวมทั้งอบรมครูผู้สอนอัลกุรอานสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อที่จะให้เด็กๆที่ได้รับการ อบรมเป็นเด็กที่มีความรู้มีคุณธรรม แต่ต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง เช่นในเรื่องของครูผู้สอนในเรื่องของสถานที่อะไรต่างๆ ซึ่งอบจ.ก็พยายามที่จะพัฒนาให้ครบทุกด้านนะครับ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการเปิดเวทีให้น้องๆตาดีกาได้มีโอกาสแสดงศักยภาพความสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดการพัฒนาทักษะผ่านการแข่งขันกีฬา การแข่งขันภาคเวที และการแข่งขันภาควิชาการ
วันนี้มาคัดอาหรับค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ จะคว้าที่หนึ่งมาให้ได้นะคะ
วันนี้ได้พาเด็กๆน้องๆนักเรียนมาแข่งขันเชิงวิชาการค่ะที่จังหวัดยะลาก็ฝึกฝนมาพอสมควรค่ะคาดหวังนี่คือไม่ไม่เลยค่ะก็คือจะเน้นไปในทางอยากให้เด็กอ่ะได้เรียนรู้หรือว่าแบบประสบการณ์มากกว่าค่ะอยากจะให้สนุกกับการแข่งขันมากกว่าค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เราได้จากจากการมาที่นี่ก็คือในเรื่องของภาษานะครับ เนื่องจากว่าเรานั้นส่วนหนึ่งก็มาจากสงขลา แล้วมาฟังภาษามลายู การแต่งกายภาษามลายูที่เขาเรียกว่าบูดายอบูดายอก็สวยสวยงามดีน่ารักดี
อบจ.ยะลามุ่งมั่นสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีเวทีแสดงความสามารถ มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม โดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็นจารีตประเพณี อัตลักษณ์ของท้องถิ่น รวมถึงการกีฬา ซึ่งเป็นวัยที่ต้องได้รับการพัฒนา โดยอบจ.ยะลาให้ความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นทางวิชาการ ศาสนา และสังคม เพราะพวกเขาเป็นรากฐานของการพัฒนา และส่งเสริมให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังเป็นพลังสร้างสรรค์ต่อการพัฒนาพื้นที่และพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน